เพื่อนวันนี้กุหลาบแดงก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นต้นนี้ไหมคะว่าสวยมากนะคะ สีคือแบบโอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะเพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าสวยจริงๆเลยนะคะ นี่ ต้นนี้คือเจ้ากรุงไกรเซอร์นะคะเพื่อนๆแต่ทำไมมันสวยขนาดนี้นะคะ ดูนะคะ สีจัดมากเลยนะคะ ดูนะคะ ทำไมทำได้แบบนี้นะคะ มาดูวิธีกันเลยนะคะ แล้วก็ทำยังไงเขาแตกกอแบบนี้นะคะ อันนี้นี่ค่ะเพิ่งปลูกนะคะต้นนี้นะคะเพื่อนๆดูนะคะเพิ่งปลูกนะคะ แต่ทำไมมันสวยขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ โอ้โหเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ใครที่อยากได้แบบนี้ต้องดูให้จบคลิปนะคะ เพราะว่ามีเทคนิคดีๆมาบอกนะคะ ปลูกยังไงให้เป็นพุ่มเป็นกอนะคะ ปลูกยังไงให้สวยแบบนี้ ปลูกยังไงให้สีสันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูเคล็ดลับกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยจ้า ว่ามีอะไรบ้างนะคะ และสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีดินที่เราผสม หรือว่าดินจากโคนปาล์มดินที่จากเราการเผาขยะที่มันเป็นปุ๋ยดำๆอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆเอามาปลูกได้เลยนะคะ แบบ คนที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ สามารถปลูกบอนสีได้สวยนะคะ และจากดินนะคะ วันนี้ก็จะปลูกกับกะละมังเหมือนเดิมนะคะ ปลูกกับกะละมังนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ ให้ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะปลูกให้ดูนะคะ ว่าทำยังไงให้สวยแบบต้นนี้นะคะ เทคนิคง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ และวันนี้เราก็จะปลูกนี่ต้นตัวนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เคล็ดลับที่จะปลูกให้มันเป็นพุ่มเป็นกอนะคะ เคล็ดลับนะคะนี่เลยนะคะ เพราะว่าต้นนี้คือมันจะแตกหน่อรอบเลยนะคะ โดยที่ เราไปปลูกแล้วมันจะแตกเต็มกระถางแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ แค่เราทำแบบนี้นะคะเพื่อน เพื่อนๆอยากรู้ก็ต้องการที่ให้เขาแตกหน่อเยอะๆเพื่อนๆไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะ จะมีคลิปอยู่แล้วนะคะเพื่อนแล้วก็เราก็สามารถที่จะ นำมาปลูกแบบนี้เลยนะคะ สำหรับบางคนที่ยังไม่รู้ก็จะบอกนิดนึงนะคะ เราปลูกด้วยการที่มีหน่อแบบนี้นะคะ เนี่ยเราเราจะมีหน่อแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เราสามารถที่จะปาดด้านบนนะคะ แล้วก็มาเลี้ยงให้เขาแตกหน่อแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเนี่ยค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เรามาปลูกมันก็จะแตกเต็มกระถางนะคะ และเห็นไหมคะเพื่อนๆ หัวนี้มันก็ยังใหญ่มากเลยนะคะ ที่เราก็สามารถที่จะขยายได้อีกนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แตกออกมาเต็มเลยนะคะ และด้านล่างเนี่ยค่ะ เนี่ยให้ดูกันเลยนะคะว่า เนี่ยเขาออกมาไม่ได้ เพราะเขาอยู่ด้านใต้เห็นไหมคะ กว่าเขาจะออกมาได้เนี่ยมันใช้เวลานานนะคะ หน่อของเขาเพราะฉะนั้นนะคะ เราก็มาช่วยให้เขา ออกมาลืมตาดูโลกแบบรวดเร็วกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงนะคะ และนี่ค่ะหน้าตาที่ มันจะออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนเวลาเราไปปลูกก็จะได้หน่อเยอะเต็มกระถางแบบรวดเร็วนะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากได้มันเพิ่มอีกนะคะเพื่อนก็ปาดตรงนี้เลยนะคะ นี่ไงคะที่มันมีหน่ออยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถปาดตรงนี้ได้อีกเยอะเลยนะคะ ปาดให้ดูเลยนะคะ หักไปแล้วนะคะหนึ่งหน่อนะคะ ทำได้เยอะนะคะเพื่อนเนี่ย นี่แบบนี้เราสามารถไปปลูกได้เยอะแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ อันนี้หัวมันนะคะที่เราทำไว้นะคะ เราก็สามารถผ่าได้เยอะเลยนะคะเพื่อนดูนะคะ ได้เยอะมากเลยนะคะสามารถที่จะปาดตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราไปโดนน้ำมือจะคันนะคะเพื่อนๆขอบอกเลยนะคะว่า ถ้าทำแล้วห้ามไปโดนน้ำนะคะ เป็นเคล็ดลับนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อืม และนี่ค่ะหน้าตาของมันที่เราผ่าออกมาละแบบนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้คือหน่อมันก็จะหลุดออกมาแต่มันก็ได้เยอะนะคะเพื่อนดูเห็นไหมคะ และวิธีปลูกก็ง่ายมากนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามาดูนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เราก็ใช้ดินแบบนี้ลงไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ปลูกแบบนี้เลยนะคะเพื่อน แค่นี้เองนะคะวิธีปลูกให้หน่อแบบเต็มกระถางนะคะ ฝังแบบนี้ลงไปเลยนะคะไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ เพื่อนๆไม่ต้อง ล้างน้ำหรืออะไรใช้แบบนี้เลยนะคะแค่นี้ค่ะแล้วก็รดน้ำนะคะ เนี่ยหน่อเขาก็แตกขึ้นมาเต็มกระถางแบบนี้เลยนะคะ และหัวที่เหลือนะคะเพื่อนก็สามารถที่จะปลูกอ่าไป ชำกับต้นเล็กๆได้นะคะหรือว่าจะใส่ลงไปในนี้ก็ได้นะคะเนี่ย จะทำให้เต็มกระถางแบบรวดเร็วนะคะแล้วก็ นี่ค่ะ หน่อที่เราผ่าออกมาเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะหน่อเต็มเลยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะหน่อ มันอยู่ด้านล่างนะคะถ้าเราไม่ไม่ช่วยมันมันก็ขึ้นไม่ได้นะคะนี่ ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วนะคะเราก็สามารถที่จะ ตะแคงแบบนี้ก็ได้นะคะตะแคงแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ ปักลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะเพื่อน เนี่ย ให้เป็นอย่างนี้เลยก็ได้นะคะเขาจะได้มีหน่อขึ้นมานะคะ เนี่ยมันจะไม่ลึกมากเกินไปนะคะปล่อยเขาเป็นแบบนี้ก็จะขึ้นมาเองเลยนะคะ และนี่คืออีกอีกอันนึงนะคะ หัวเดียวนะคะดูหน่อนะคะเพื่อนๆเยอะมากเลยเห็นไหมคะเนี่ย แตกหน่อมาเพียบเลยนะคะ แค่ทำแบบนี้เองนะคะง่ายมากไหมง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนและถ้าเพื่อนๆจะขยายเพิ่มอีกก็ได้นะคะเนี่ยเราก็ผ่าตรงนี้ออกไปอีกนะคะ แต่ถ้าเราไม่ผ่าไม่ช่วยมันอ่ะมันก็ อ่าจะน้อยนิดนึงนะคะนี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ อย่าไปโดนน้ำนะคะมือนะคะถ้าเราทำแบบนี้ก็ทำแบบนี้ไปเลยนะคะแล้วก็ปักลงไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหน่อมันก็จะขึ้นมาเต็มกระถางนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้คือทำให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยไว้แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะแค่นี้เองนะคะ มันก็จะเต็มกระถางแบบรวดเร็วเลยนะคะเพื่อนแล้วก็ได้หน่อเพียบด้วยนะคะปลูกแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ หน้าตานะคะก็จะมี แล้วก็นี่คือเอ่อที่มัน มันเริ่มจะแตกนะคะมันเริ่มจะแตกหน่อนะคะเพื่อนๆนี่แหละหน้าตา แล้วเราก็เลี้ยงให้มันโตนะคะเลี้ยงให้มันโตนะคะจะเป็นต้นอะไรก็แล้วแต่เราทำแบบนี้นะคะเนี่ยพอได้แบบนี้นะคะเราลงกระถางได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ และเมื่อได้เป็นพุ่มแบบนี้นะคะเพื่อนเนี่ยเริ่มแตกกอโตแบบนี้นะคะ เราก็ขยายลงในกระมังแบบนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย แล้วก็จะลงกระถางได้เลยนะคะเมื่อเขาได้แบบนี้นะคะแล้วเราจะปลูกให้ดูกันเลยนะคะว่าทำแบบไหนนะคะ วิธีเพิ่มสียังไงนะคะเนี่ยค่ะ จะปลูกให้ดูนะคะ เมื่อได้เป็นกอใหญ่แบบนี้แล้วนะคะเราก็สามารถที่จะ นี่ฟ่มกระถางลงไปเลยนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็ฟ่มลงไปเลยนะคะนี่ เห็นไหมคะ รากเขาจะเดินดีแต่ว่าคือการที่เราไม่ได้ สนใจนะคะมันมีหลายต้นมากเกินนะคะเราก็แบะนิดนึงนะคะให้ดินเขากระจายนะคะรากเขา จะได้ออกมานะคะ เนี่ย เหมือนไปกระตุ้นเขานะคะ เหมือนกระตุ้นเขานะคะเพื่อน เนี่ยพอได้แบบนี้นะคะเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เพราะว่าบอนเนี่ยมันจะกิน อาหารอยู่ด้านบนนะคะเพื่อนมันไม่ได้อยู่ลึกมากนะคะ รากอะนะคะ จากนั้นเอาดินที่เพื่อนๆเตรียมไว้นะคะที่คิดว่ามันมี ปุ๋ยนะคะมันจะมี มายาอยู่ในดินนะคะเรามาใส่เลยนะคะเพื่อน เนี่ย เห็นไหมคะ แค่นี้เองนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จนะคะ อ่า เมื่อได้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อน เราต้องการ เราต้องการให้เขาสีสวย ให้เขาสีสด นะคะ ต้องการให้เขาสีสด ให้ต้องการให้เขาสีสดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ และเมื่อเราปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราต้องการที่จะเพิ่มสีให้เขานะคะ โดยการที่ทำแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ มีไข่หนึ่งใบนะคะเพื่อนๆ ไข่นะคะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ ไข่หนึ่งใบนะคะ พอดีแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ เปลือกมันแตกนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อได้ไข่แบบนี้นะคะ เพื่อนๆตีให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ตีเข้ากันแบบนี้นะคะเพื่อน คือกุหลาบแดงไม่ได้ใส่ปุ๋ยแบบ เป็นเม็ดเลยนะคะ ที่ปลูกไว้นะคะ ไม่ได้ใส่เลยนะคะ แล้วก็จะมีเทคนิค โดยการที่ดูแลให้เขาเป็นสีจากนั้นนะคะเพื่อนเดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะคะ นมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวนะคะ ชนิดใดก็ได้นะคะ ชนิดใดก็ได้นะคะเพื่อนๆที่ เราสามารถนำมาผสมได้นะคะ แล้วก็ผสมลงไปในไข่เลยนะคะ แค่นี้เองนะคะ แค่สองช้อนชานะคะเอ้ยใส่สองช้อนแกงนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะสองช้อนนะคะเพื่อนๆเนี่ยพอได้แบบนี้เสร็จนะคะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ จะเอาไปทำต้นอื่นก็ได้นะคะ ต้องการต้นไหนที่เราต้องการเร่งสีนะคะ ทำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ แค่แบบนี้เองนะคะ แค่แบบนี้เองนะคะ เท่านี้เอง นะคะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จนะคะ เพื่อนก็ผสมน้ำลงไปนิดนึงก็ได้นะคะ ให้เขาแบบ ตีง่ายนิดนึงนะคะ ให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ เนี่ยพอได้แบบนี้เสร็จนะคะ พอได้แบบนี้นะคะ เพื่อนก็ ผสมกับน้ำเลยนะคะ ผสมน้ำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเตรียมน้ำไว้สัก ประมาณ กระบวยหนึ่งก็ได้นะคะ น้ำหนึ่งกระบวยนะคะหนึ่งกระบวยนะคะ เพื่อน เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ น้ำหนึ่งกระบวยนะคะ แต่ว่าอันนี้คือประมาณตีว่าหนึ่งกระบวยนะคะสมอันนี้คือประมาณกระบวยเล็กหนึ่งนะคะ ประมาณสี่ลิตรถึงห้าลิตรได้นะคะ อันนี้นะคะ ไข่หนึ่งฟองนะคะ น้ำหนึ่งกระบวย หรือว่าจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะเพื่อนๆแล้วแต่นะคะ เพื่อนๆก็เทผสมลงไปเลยนะคะ ผสมแบบนี้ได้เลยนะคะ และเมื่อเราผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็คนๆเข้าแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ นมเปรี้ยวแล้วก็ไข่นะคะเพื่อนๆแล้วก็รดลงไปเลยนะคะ ใช้แบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ รดลงไปเลยนะคะ รูดได้ชวกไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะพอได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ แค่นี้ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็นำไปตั้งตรงที่มันมีแสงแดดนะคะ เดี๋ยวเราพาไปนะคะพาไปตั้งกันนะคะ โดยการที่ไปตั้งที่มันโดนแสงแดดนะคะอันนี้ค่ะเมื่อเรานำมาตั้งลงแสงแดดเรียบร้อยนะคะ และนี่คือต้นก่อนนะคะที่ตั้งไว้นะคะเนี่ยค่ะ หน้าตานะคะจะโดนสี จะมีสีที่แดงจัดขึ้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือสภาพตอนแรกๆก็จะปลูกประมาณนี้นะคะเพื่อนๆหลังจากเราทำเสร็จแล้วแล้วเอามาให้เขาโดนแสงนะคะ สีที่ออกมานะคะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะและนี่ค่ะ ทุกสีเลยนะคะถ้าทำแบบนี้สีก็จะจัดนะคะเพื่อนดู สีจะสวยมากนะคะ นี่แหละ เพื่อนๆก็สามารถลองไปทำดูได้นะคะ และเมื่อปล่อยไปสักประมาณครึ่งเดือนนะคะหน้าตาที่ปลูกไว้นะคะ ก็จะเป็นออกแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆสีสดเห็นไหมคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆใครที่อยากจะได้สีแบบนี้อยากให้ได้กอแตกกอแตกหลอดแบบนี้นะคะ ลองทำดูนะคะสูตรนี้เด็ดมากเลยขอบอกนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ